สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ ยังไม่มีใครตื่นเลยครับ โอ้ ใครเปิดดนตรีไทยเนาะนี่ แต่เช้าเลยครับ ฝั่งไหนเนาะ เสียงดังมาจากทางนู้นครับ นอนนัดไปนอนนู่น เมื่อคืนนี้เกือบโดนฝนถล่มอีกแล้วครับ โชคดีหน่อยมันไม่ลงเม็ด มันแค่ขู่เฉยๆ มันแค่ขู่มานะ <laughs> ยังไม่มีใครตื่นครับ ยังไม่มีใครตื่น คืนนี้ตอมหมอความก็สตาร์ทเครื่องนอนทั้งคืนเลย โอ้ จะพามาดูซากยอยักษ์ใหญ่ นี่ครับซากยอยักษ์ใหญ่ เนื่องจากว่าเหล็กมันหัก เหล็กมันแตกครับ เหล็กมันแตก ฉีกออกเลย เจ้านัดก็เลยทำการถอดออกเลยครับ ราวไฟ เดี๋ยวเอาไปใส่เจ้าอินดี้เลยนะ <laughs> ใส่ไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวโดนจับ ยังไม่มีใครตื่นเลย จะพาเดินไปดูครับ ว่ามีใครกระดิกตัวยัง สัญญาณเตือนอันตราย เนื่องจากว่าดนตรีไทยดังขึ้น ทำให้เกิดความวังเวง โอ้ ไปไม่ได้เลยครับ ตรงนี้รอคอยเธออยู่เสมอเลยฮะ นี่ครับ
ทั้งคืน
จานชูนอนนี่คนเดียวครับ เราน้อยนี่น่าจะอยู่บนรถแมคโครนะฮะพี่น้อง
ฝนนี่ โอ้
เหมือนจะตกแต่สุดท้ายมันก็ไม่ตกครับ
แต่เราจะนอน <laughs> ไม่ได้นอน
จานชูนี่หอบเต็นท์วิ่งทั้งคืนเลยครับ ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหน เหลืออยู่ที่เดียวครับที่จานชูต้องหลบได้ตอนนี้ ถ้าฝนมาตกมาจริงๆนะ ใต้เทรลเลอร์คุณปู่
เราจะได้นอนในคืนดึก
ชู พี่มีไอเดียหนึ่งว่ะ ถ้าฝนตกจริงๆนะ เดินหน้าเทรลเลอร์คุณปู่ขึ้นคันนาเลย แล้วก็ไปอยู่ใต้ท้องคุณปู่ ยัดเต็นท์เข้าไปเลย นี่ครับ
ตื่นมาเป็นศพเลย
<laughs> เอาหาอะไรหนุนล้อไว้แล้วเนาะ ไม่งั้นก็วิ่งขึ้นโพนเนาะ เอาเทรลเลอร์คุณปู่วิ่งขึ้นโพนไง
เมื่อคืนผมเอาเต็นท์ขึ้นรถนะ
ขึ้นเทรลเลอร์นะ
ยัดเข้าไปเลยแล้วมันไม่ตกอีก
<laughs> ยัดเข้าไปยังไง
ยัดเข้าไปนอนในนั่นเลย
โอ้กันยุงได้สบายเลย ผลสุดท้ายแล้วฝนไม่ตก <laughs> ย้ายกับ เมื่อคืนนี้ผมก็ย้ายรถหาลมเหมือนกันครับ รำคาญไอ้อีแก๊สก็รำคาญครับเมื่อคืนนี้ มันไม่ยอมดับเครื่องครับนี่ สงสัยมันหลับอ่ะ
หลับแล้ว
สตาร์ทเครื่องแล้วหลับอ่ะหลับเลยทีนี้ลืมดับเครื่อง อู้ 2-3 ชั่วโมงนู่นนะ จานชูตื่นนะยังไม่ออกจากที่นอนแต่เราน้อยนี่ครับเราน้อย นี่เมื่อคืนจานชูยัดเข้าไปในนี้ครับยัดเข้าไปยังไงของเขานี่
ยัดไปเป็นรูเลยผมนอนนั่น
<laughs> ยัดเต็นท์อัดเข้าไปครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานมันมาเหมือนจะตกแรงเลยเนาะ อู้ มันมาแบบ ใช่แน่นอนเลยเมื่อวาน
นอนไม่อิ่ม3 วันเลย
กลัวฝน
กลัวฝน
เมื่อคืนนี้ผมไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยผมรอให้มันดับเครื่องมันก็ไม่หลับครับไอ้คันนี้ มานอนตอนประมาณเที่ยงคืน หลังจาก นอนไม่หลับเพราะว่าดูหนังไปด้วยเพราะรอให้ต้อมดับเครื่องไปด้วย แต่พอประมาณเมื่อคืนประมาณตี 3กว่าๆไอ้หมานั้นมาหอนอยู่ตรงนั้นอีกนั่น
นี่มาหอนซอยนะหัวนอนนี่เลย ก็ว่าหอนไปกลัว
ไอ้กลัวเราไม่กลัวหรอกครับแต่เรารำคาญมันน่ะ หอนเห่าหอนเห่าอยู่อย่างนั้นน่ะ ให้กลัวเราไม่ได้กลัวอะไรนะแต่มัน พอมันเรารู้สึกตื่นขึ้นมาแล้วทีนี้มันก็หลับยากใช่ไหม มันนอนมันข่มตาไม่หลับแล้ว นี่ เหลาน้อยครับ เหลาน้อยหลับสบายเลยในรถนี่ นี่ฮะ ยังมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ยเราเนี่ย นอนในรถครับเรากลัวฝนครับ ขึ้นไปนอนบนแมคโครแต่เราตัวเล็ก ขดตัวนิดเดียวก็อยู่ได้แล้ว ทอทงยังไม่ตื่นเดี๋ยวเราจะไปกวนทอทงต่อเรามากวนทอทงต่อครับ ไม่อยากตื่นฮะ อยู่นี่ครับ นี่ครับ หลับสบายเลยพี่น้อง ทอทง ที่นอนกว้างขวางกว่าคนอื่นนะ เสียงพัดลมนี่ วืบวืบวืบเลย เออ ตื่น ตื่น มีเรื่องแล้วเว้ย เฮ้ย ตื่นเว้ย มีเรื่องแล้ว พี่ธงค่ะ พี่ธง พี่ธงค่ะ น้องออนมาค่ะ พี่ธงค่ะ <laughs> มันไม่ยอมตื่นครับ มันดิ้นเนี่ย มันขยับตัวแล้วแต่มันไม่ยอมลุกครับ เรามาก่อกวนมันนะฮะ ชีวิตนี้ไม่มีความสุขเลย มันบอก <laughs> ธง ตื่นมาเอาน้ำผึ้งพระจันทร์ให้รถดื่มหน่อยเร็ว กวนแต่เช้าเลย ไล่กวนทุกคนครับ แต่ไอ้นัทอยู่ไกลเหลือเกิน ไปกวนมันไม่ได้ อันนู้นก็บ้านอะไรไม่รู้ตรงนู้น หรือว่าดนตรีไทยดังอยู่ข้างป่านี่ก็ไม่รู้นี่ เฮ้ย พี่น้อง ไม่ใช่มันดังอยู่ตรงนี้บ่ เขาแห่มาแล้ว เขาแห่มาแล้ว <laughs> หากท่านขวัญอ่อน หรือเป็นโรคหัวใจ จงระวังไว้ มันกำลังมา <laughs> ดูครับ ทีมงานเสี่ยหนึ่งฮะ ทีมงานสายล่องพิบูลนะครับ นู่น มะนาวนะครับ มะนาว เดี๋ยวให้ดูมะนาว มะนาวจอดอยู่นู่นครับ ไอ้เจ้ามะนาว เจ้าฟ้าใสของเสี่ยหนึ่งนะครับ นู่นน่ะ ไอ้ที่หันหน้ามานี่ยกดำนี่คือไอ้เจ้าฟ้าใสเสี่ยหนึ่ง มะนาวจะจอดอยู่ข้างๆ กันครับ มันอยู่ไกลนะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเรายืนมองด้วยสายตาเปล่าๆ มันก็ไม่ไกล อยู่ใกล้ๆ แต่ว่ากล้อง เวลากล้องจับมันก็เหมือนไกลนะ <laughs> นี่ นะครับ ตอนนี้ก็แสงอาทิตย์เริ่มสอดส่องแล้วนะฮะ เริ่มส่องแสงสีทองให้เห็นแล้ว โอ้ ท้องฟ้ามันยังสวยงามจริงๆ นะ บรรยากาศ นี่ครับ หากคุณคิดถึงบ้าน ก็จงดูพวกเราไว้นะ <laughs> เจ้าอินดี้ก็จอดอยู่นี่ครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นทีมงาน ขอนแก่นครับ ยังไม่ย้ายนึกว่าย้ายแล้วเมื่อคืน เห็นรถวิ่งออกเป็นเลย นึกว่าเขาย้ายแล้วครับนี่ฮะ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นทีมงานขอนแก่น ทีมงานร้อยเอ็ดจะอยู่ตรงนี้ นี่ครับร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดอยู่นี่ ขอนแก่นอยู่นี่นะ ได้ข่าวว่าฝั่งขอนแก่นนี่ดินหมดแล้วครับ ฝั่งขอนแก่นดินหมดแล้ว ฝั่งร้อยเอ็ดก็ใกล้จะหมดแล้วครับ แต่ของเรานี่โอ้ ลอกนี่เสร็จปุ๊บก็ขยับไปตามแนวป่านี่ครับนี่ใช่หมดเลยนะ นี่ที่ตรงแถวแถวป่านี่ใช่หมดเลย คันนาเนี่ยครับคันนาใหญ่สูงๆนี่ ให้อย่างหนาเลยแหละทีนี้ลอกครับ จะลอกต่อตรงนั้นนะ น่าจะฝังตัวอยู่ตรงนี้อีกนานครับทีมงานโทรหนึ่งครับก็จะวิ่งอยู่ตรงนี้อีกนานเลยแหละนะครับ ตาแกบอกลอกให้หมดเลยลอกไป แล้วก็เอาต้นไม้ลงให้ด้วยแกบอกครับ ก็จานชูก็จัดการล้มต้นสะเดาเรียบร้อยครับนั่น ต้นสะเดาจานชูเอาออกไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้ผมลงไปปรับกระจกแป๊บเดียวอู้มดขึ้นผมเต็มเลย โอ้ไม่รู้เผลอ ขึ้นมาตั้งแต่ตรงไหน ใครมาแต่เช้าเลย อ๋อ ชาวบ้านทั่วไปครับนึกว่า ปลาหนวดมาครับนึกว่านายหน้ามา นี่ครับบรรยากาศยามเช้าครับ ก็มีน้ำค้างน้ำหมอกนิดหน่อยนะ ให้ดูโดยรอบๆ190 องศา ครับ ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น อันนู้นก็ยังไม่ตื่นอยู่กันทุกมุมครับ อยู่กันทุกมุม ที่จะหามุมได้นะ <laughs> นี่ฮะหมุนให้ดูโดยรอบเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อรุณสวัสดิ์วันหยุดครับผม สุขสันต์วันเสาร์ครับผม นี่ครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดของหลายๆท่านของพี่ๆน้องๆหลายๆคนนะครับก็ขอให้มี ความสุขกับวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์ บ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ